โอเคครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Saga นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแมกันต่อเซิร์ช789นะครับ ก่อนจะเล่นผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้ผ่านส่วนของ Plern Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยหน้าช่องนะครับ ช่องทางในการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่วยกันนะครับ โอเค วันนี้นะครับไม่ได้เล่นอะไรเลยนะฮะ วุ่นวงวุ่นอะไรวะไม่ใช่วุ่นวายเลย ผ่านทำไมตีก็ไม่ได้ลงนะครับ ทีมข้ามเซิร์ฟก็ไม่ได้ลงนะ <laughs> คือผมเพิ่งจะมาเล่นตอน 5 ทุ่มครึ่งเนี่ยนะครับ ทั้งวันนะเนี่ย 5 ทุ่มครึ่ง นะครับ คิดดูแล้วกันว่าลงเลยไปกี่เพลาแล้วนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ เรามีแนวทางที่เราจะเล่นแต่ละวันอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาเล่นกันแบบรวบรัดตัดตอนแล้วกันนะฮะ ดูซิวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับ ID บ้างนะครับ เมื่อวันก่อนนี้ก็ จัดรูปปั้นไปนะครับ ได้พลังมา 7-8 หมื่นเลย นั่งอัพเล่นๆนะครับ โชคดีว่ากดปุ๊บแล้วแม่งได้ธาตุที่แม่งตรงกับโปเกมอนพอดีเป๊ะเลยนะฮะ โอ้โห ก็เลยยิ้มหวานเลยผม <laughs> ยิ้มหวาน โอเค ไปครับ จะครบพันไหมนี่ โอเค น่าจะถึงอยู่ แบตจะหมดแล้วด้วยครับ แบตก็จะหมดนะฮะ ชีวิตหนอ จัดไปครับ เดี๋ยวเข้าร้านค้าแป๊บ ช้อปปิ้งก่อน กดไปครับ โอเค แมวนำโชคครับ ตอนนี้มี 70 ล้านแล้วนะฮะ เดินป่าเลยครับ รออะไรอ่ะ เดินป่าครับผม 2 3 เดี๋ยวสู้ผ่านด่านดีกว่า ผมเหลือ ด่านสุดท้ายด้วยนะ เหลือแล้วมั้งเนี่ย เพื่อนก่อน เพื่อนก่อน ฟาร์มอ่ะ ฟาร์มก่อน เข้ามา อันไหนเข้าได้เข้าก่อนนะครับ มาดิ อันนี้ 87 โหนี่มันเต็มแบบเต็มแม็กเต็มหน่วยด้วยเนี่ย เดี๋ยวก่อน โอเค ตามนั้นแหละ เอาไว้ก่อน เบอร์รี่ครับผม มีอะไรให้ปลูกบ้าง โอ้ย ยังมีอยู่ ยังมีเก็บไว้นิดนึงนะฮะ ไปดิ รออะไรครับ ดีครับ โอ้ ไม่ได้ขนส่งอ่ะวันนี้ ไม่เป็นไร ช่างมัน ไม่ได้ขนส่งก็ไม่ใช่อะไรที่เสียหายครับ สปีดจัดไป พลังนี้ก็จะ 4.5 ล้านนะครับ <laughs> โอ้โห ผมเล่นไปนะ ไอ้จะ 6.5 ล้านแล้ว อ้าว ผมออกมาทำไมวะเนี่ย ไปไหว้ยูเนียนก่อนครับกลับไหว้กลับไหว้ ตึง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 อ้าว กดไปดีครับรออะไรอ่ะ ตึง ตกปลาครับผม บูตึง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 โอเคไป เรียบร้อยครับ ปลาเล็กปลาน้อยฮะปลาซิวปลาสร้อย เฮ้ยทำไมภาพเป็นงั้นวะตกใจ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวอะไรเนี่ยแล้วมันออกมาจากไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะ กลับว่าอยู่เนี่ย อะไรวะเนี่ย เอางงเลยผมก็งงอ่ะเอาเหอะ อะไรของมันเนี่ยภาพแม่งซ้อน ไปที่ร้านยูเนียนครับร้านค้า เฮ้ยคอยซื้อไว้นะครับไอ้เนี่ยมันแลกได้นะผมบอกก่อน แม่งแลกตอนกินนั่นมาได้เลยอะ แลกไปดิแลกไปดิ 6,000 กว่านะครับ หนึ่งตัวครับโอเค ฟึ้ง มีไหมอะ ไม่มีครับน่าสงสารโคตร อ่ะดีมากเนี่ยฮะ ถือว่าได้เข้าร่วมแล้วนะครับ ภารกิจ กดไปเลยครับ ไม่ได้ดาวพัฒนาเว้ย โอเคมันก็ถามว่ามันดันได้ยากนะอย่าเพิ่งหวังอะไรเยอะนะครับ มันไม่ได้ง่ายๆนะฮะ เหรียญแฟตนี่ผมก็ได้มานะครับครบแล้วนะ เดี๋ยวรอทำโปเกมอนก่อนตอนนี้ไม่รู้จะทำตัวไหนก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวรอแฟตที่ต้องการมาจริงๆตอนนี้เก็บหนังสือ คือจริงๆเป้าหมายของผมก็คือนี่แหละทำฟินิมาสเตอร์นะครับ มาลุยกันเลยนะครับ ไป อ่ะแน่นอนชนะไปแล้ว เล่นคร่าวๆก่อนตาหนึ่งเล่นอีกตานึงดีกว่าจะได้ถึงไปเลย อ่ะปิดเกมปิดจ็อบไปเลยดีกว่า ชนะนี้ก็น่าจะได้ครบละ ได้อีก5เหรียญ วันนี้เวลาน้อยครับรีบเล่นดีกว่าจะนอนละ <laughs> ได้มาหน่อยนึงก็ยังดีนะครับ โอ้โห ทีมก็สมบูรณ์ด้วยนะครับ แต่ทีมเราก็ไม่ย่อท้อดิอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวพี่น้องครับอะไรเงี้ย <laughs> มาลุยกัน เรียบร้อยนะครับ ขยับไมค์แป๊บหนึ่งนะ โอเคมาต่อ โอ้โหยังไม่ถึงนะอ่ะได้ติดตาหนึ่งมาจบเดี๋ยวจบรับปิดให้มา มาครับนี่ผมก็เหลือด่านผจญภัยค้างอยู่ด่านนึงนะแม่งไม่ผ่าน ตัวด่านสำรวจก็เล่นครบแล้ว โอเคตอนนี้แฟรี่ผมแข็งแกร่งนะครับ6 ล้าน 1 6 ล้าน 2แล้ว พลังน้อยกว่าทีมรวมนะครับอยู่ประมาณ 2-3 แสน จะเป็นเพราะของผมใส่กับพวกดิสกิลอะไรพวกนี้แหละครับ อ่ะรับเหรียญเล่นๆไปก่อน ถึง อ่ะโอเคมันตรงไหนเนี่ย ไม่มีครับมีหลายจุดที่เราลงไม่ได้ด้วย อันนี้ถึง40แล้วก็ต้องถอนออกครับ เรียกว่าสละคุณสมบัติใช่ไหม โอเค เข้าร่วมไว้ก่อนนะครับเก็บแต้มเก็บเหรียญก่อน อย่าได้ให้ครบนะฮะ ไปเป็นโซนจี้หล่อโจ๊กหล่อโจ๊ก <laughs> อ่ะมา เรียบร้อยครับ อะไรให้จบแล้วกันนะตรงนี้ เรียบร้อยนะครับไปลุยกันต่อนะฮะ ก็เป้าหมายจริงๆเป้าหมายของผมก็คือ เขาเรียกนะ ลงตรงนี้ให้ครบก็พอครับ เนี่ยมัน4 ล้าน 6,420,000ประมาณ4 6 4 3แล้วนะมันจะ6 ล้าน 5แล้ว ก็ใกล้ๆเหยียบ7 ล้านแล้ว โอเค เราก็น่าจะสู้ได้อยู่ จริงๆเป้าหมายผมวันนี้คือสู้ด่านนะเนี่ย โอเค โห ปล่อยมันไปครับมันไงมันก็สู้เราไม่ได้หรอก โอเคปิดเกมไปเลยครับ ปิด another job ไปครับ แช่แข็งมันไปวันๆ โอเคเรียบร้อยไหม ตุ้มโอเคครับเอาชนะได้นะฮะ ลงไป ความเร็วแล้วกัน ผมว่า stat ดีนะเนี่ยบูต่อเลยแล้วกันนะ ว่า stat ใช้ได้เลย stat งดงาม ยังไม่เคยเก่งอะไรเงี้ย <laughs> ชื่อ วันครับผมต้องสาดแม่งทีนึงก่อน เอาแล้วโดนแล้วโอ้โห เฮ้ยเมื่อวานผมแพ้ทีมนี้ผมจำได้ ผมแพ้ทีมนี้ผมจำได้รอบนี้ผมไม่ยอม รอบนี้มึงต้องโดนนะเพื่อน เพื่อนเล่นผมมาเยอะแล้ว เล่นผมมาเยอะแล้ว เล่นทัน โดนนี่ครับเล่นผมมาเยอะแล้วทีมนี้ มาแบบเลือดไม่ลดด้วยครับ แน่นอนพลังโจมตีแรงมากนะครับ40 80% อ่ะไม่ใช่น้อยๆนะผมบอกก่อนเลย61ก็ไม่ธรรมดาครับ ผมว่าจัดได้อยู่นะ ไม่ใช่ประเด็นนะครับ 200x นะครับผมพลัง4.8 ล้านเองชิวๆครับ โดนนะฮะนี่มันต้องแบบนี้ครับหายเกลี้ยง พลังอำนาจลูเกีย <laughs> โอ้โหแม่งโหดจริงอะลูเกีย โอเคโฮนไว้ก่อนโบลโบลโบล71นะฮะมาโบลโบลโบลเอ้าแฟรี่สายมือก็เรียบร้อยนี่ฮะ โดนตัดตอนแน่มึงไม่เหลือ มาเพอร์ซนจี จัดมาครับ ระเบิดล้างกันดีรออะไรครับ รออะไรล่ะครับผม คุณจะรออะไรไม่ทราบ โอ้อีกแล้วครับเรียบร้อย มา จัดไปครับ72ไหลลื่นปืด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 ไปครับ โอ้โหทีมเดิมๆ แต่พลังมันเก่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะ มูราซากิใกล้เคียงกันมากนะครับอาจจะแพ้ได้เลย ไปเอาลองเราได้ตีก่อนนะฮูแต่ว่าประเด็นคืออะไรวะ ตีก่อนแต่ก็ยังไม่ได้ของดีโอ้ยตายเลยเนี่ยคลิหนักแน่ๆ โอ้โหดอกเดียวโอ้คีเท่าไหร่เนี่ย คี 30% ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่าเมื่อกี้ก็ตีติดเคลียร์75แล้วครับผมใกล้ละ จริงๆผมก็ผ่านชั้น80ทุกวันนะ <laughs> จริงๆตั้งแต่วันนั้นมาผมก็เล่นผมผ่านทุกวันแหละแต่วันที่ผมอัดคลิปผมจะเล่นให้ดูแค่ตาเดียวแต่จริงๆแล้วหลังไมค์ผมก็ไปเล่นตลอดนะฮะไม่งั้นผมไม่มีของมาอัปเกรดโปเกมอนผมหรอก ก็จบชั้น80กว่าทุกวันนะครับมีบางวันที่ไม่ถึงเฮ้ยโอ้โหลืมชาร์จพลังก่อนงานเข้าละเนี่ยมันคือการตัดสินใจผิดพลาดปะจะเป็นลักษณะแบบนี้ มันทำให้เราแพ้เลยเนี่ย ถูกปะ แล้วอยู่นะว่าหายไปด้วย โหแล้วตัวเทพด้วยประเด็น โอ้โหเรียบร้อยเลย จบเลยครับ เอื้อเรียบร้อยอ่ะได้แค่นี้เลยนะออก skill พลาดนิดเดียวเอง จบที่75ชั้น ก็ถือว่ามาได้ไกลอยู่นะครับ ยังไม่ถึงอีกเหรอ ทำต้า ก็เหลืออะไรอ่ะเหลือ หมดแล้วนี่แทบจะไม่เหลือละ ลองดูได้มีคนเล่นทิ้งคำเซิร์ฟป่ะดึกๆผมอยากรู้เฮ้ยมีคนเล่นด้วยครับ เอาดี มีคนเล่นด้วยครับ จัดไปดิ คูณหนึ่งก็ได้ก็ยังยอม ที่จะเล่น <laughs> คูณหนึ่งก็ได้ครับไม่เป็นไร เราเล่นนอกเวลาแบบไกลมากเขาเล่นแค่ 11 โมงถึงบ่าย 3มันจะได้2เท่า นี่เราเล่น5 ทุ่มจะเที่ยงคืนแล้วอ่ะเพิ่งจะมาเล่นอ่ะ โอเคไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์นะฮะ <laughs> เอาไป นี่แต้มก็ถึงแล้ว แจ่มดูดิโอ้ละ กดอะไรสบายเลยครับ เรียบร้อยนะ ยังมีคนเล่นอยู่ไหม ไม่มีใครละ ถือว่าได้เข้าร่วมเนี่ย <laughs> ได้ผ่าน quest ไปเลย โอเคจบแล้วครับโอ้เหลือแค่นิดเดียวนะฮะเหลืออะไรวะมันต้องทำอะไรอ่ะเหมืองแร่เหรอ ป่าไม้ก็ได้นะครับลงไปดิ auto ไปเลยจบไป20 ด่านสถิติคลิปนี้ไม่ยาวนะครับไม่น่าจะถึง20 นาทีด้วยซ้ำ ผมเล่นเวลาน้อยมากนะครับแต่ก็ยังต้องทำเพราะว่ามันมีการอัปเกรดอัปเดต แต่ถือว่าการอัปเดตตัวละครเราถึงจะมีเวลาน้อยผมก็จะเล่นแบบนี้แหละครับ ก็เล่นไล่ไปเรื่อย อุ้ม เรียบร้อยนะครับได้ก็10 กว่าด่านไม่ได้เยอะมาก ผ่านแล้วเรียบร้อย165ก็ไม่น่าจะมีอะไรครับเอาแบบรวดเร็วทันใจหน่อยแล้วกันนะรีบเล่น <laughs> เนี่ยมันมีของไม่ค่อยเยอะมาก ไม่รู้จะอัพอะไรได้บ้างครับ โอเค ดิส ธรรมดาครับไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวไปเป็นเอาไว้แลกรอบหน้าแล้วกันนะ19 กล่องนี้หลายวันแล้วนะครับสะสมไว้เอ้ยได้สีทองด้วย เห็นไหมแวบๆ ทุกคนน่าจะเห็นทัน แวบๆด้วยนะฮะ มาแวบๆแวบๆแจ่มเลยนะเนี่ย เฮ้ยผมกดผิดอันโถเอ้ย เฮ้ย โอเคก็ยังพอได้อยู่นี่ครับ ขอ skill นี่ไงขอ skill speed ใช่ไหม เอ้ยอะไรวะ ไม่ใช่ละ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย รีไซเคิลหาอะไรอ่ะ เปลี่ยน ตกใจเอาอีกแล้ว โอ้โห19ครับ มา เลเวล ติดคอสกิลได้ครับ ต้องมันได้อย่างนี้สิวะ70 70 70 80โอเค เลขกำลังดีนะครับ ประวัติ 1 2 3 4 โอเค หอนสวรรค์นะผม อัพไปสิ โอเค เรียบร้อยไหม โอเค เวล9แล้วเว้ย ก็แจ่มอยู่นะครับตรงนี้ ไปลุย ยังไงต่อเนี่ย มา เปิดมา จัดไป เตบี ดีมากครับ เทคโนโลยีโรตอมก็ปกตินะฮะ อัปเกรดข้างใน ก็ไม่น่ามีอะไร เดี๋ยวผม จัดเดนซี่สักหน่อยหนึ่ง โอเค ดูดีมากนะครับ สภาพแบบนี้ สภาพนี้ไม่มีอุปกรณ์อีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ โอเค จารึกเลยครับ อันนี้ก็บวก28ใช่ไหม ได้แค่นี้ จริงๆ โอ้ เก็บใหม่หมดเลยว่ะเพื่อน อ่ะ คร่าวๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ต้องอัปเกรดอีก ถามว่าเยอะไหม ก็เยอะพอสมควรนะฮะ อ่ะ เวล5หมดแล้วนะครับ speed โอเค โอเค 4 4 ก็พอได้นะครับ นี่ไง ด่านผจญภัย ด่านสุดท้าย ผมขอลองอีกรอบหนึ่ง เราทำไม่ผ่านนะฮะ มาลองดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ รอบที่แล้วโดนสอยอะไรก็ไม่รู้ ล่วงไปเลยนะครับ ผมต้องเก็บบันกิรัสก่อนอะ ยังไม่ได้ตีมาเลยนะ โอเค พอได้อยู่นะครับ ดีมากครับ เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน อย่าพึ่ง โอ้โห ไม่ work เลยวะ แต่ตายแล้วอะ นิดเดียวเอง แม่งเอ้ย เพื่อนมันจะหลับหมดแล้วอะ ลูเกียดิ แม่ง โดนเลย ยังไงลูเกียก็ไปก่อน โอ้ จบไปหนึ่งแล้ว เฮ้ย สู้ยากเหมือนกันเนี่ย เลือดเต็ม เฮ้ย โห โดนอีก ทำไมมันเล่นจ้องงานแต่เราอะ จ้องจะเล่นแต่เรา เอาเลือดมาเอาเลือดมา ตัวท้ายมา ตัวถังตัวถังโอ้โหโดนเป็นชุดเลย ไอเนี่ย โอ้โหจบเลยครับ เอาดิเลือดเต็มเลือดเต็ม เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเลือดเต็ม เลือดเต็มไปดิ มา ผ่านเว้ย4 ดาวไปดิ4 ดาวไปดิโอ้โหไม่ได้4 ดาวครับแต่ก็ยังผ่าน ถือว่าเรามาล้างแค้นสำเร็จนะครับก็เปิดเกาะเรียบร้อย ไปกล่องถัดไปนะฮะ ก็มีอยู่2เกาะที่ยังไม่ผ่านแบบ 100% นะฮะนี่ครับ ขายแค่ดาวเดียวเองอะดูดินี่ครับก็มีเกาะนี้เกาะหนึ่งเดี๋ยวค่อยย้อนมาเล่นเพราะพลังกายจะหมด เกาะนี้นะครับก็สตาร์ทอยู่ที่5 ล้านกว่าโอ้ก็เยอะนะเป็นที่ราบแสงดาวก็จะหมดแล้วนะครับ ไล่ไปเรื่อยโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คร่าวๆนะครับประมาณนี้แหละ ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ โอเคก็ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again.